สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันส์ครับคลิปนี้ ผมอยู่ที่อู่สุนทรการช่างครับโอ้ เดี๋ยวพามาดูเจ้า ฮีโน่คันนี้ครับ สายแปลกสายแปลก เอา กลับมาชมคันนี้กันต่อครับ แปลงหน้าเป็น วิกเตอร์นะครับทรงโดมิเนเตอร์นะดู แก้มคิ้วเขาสวยงามมากนะครับเป็นสีฟ้านะครับคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเป็นลูกค้าจากมหาสารคาม เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องสเปคคร่าวๆครับสเปคกระบะ ความยาวอยู่ที่3เมตร70ครับเสาด้านข้างนะครับสูง85เซนนะครับ ฝาข้างสูง50เซนและแนง3คานนะครับหรือว่า3ไม้นะครับฝาท้าย คือสวยงามนะครับเสริมกันแตก ให้เสร็จสับเรียบร้อยครับสำหรับคันนี้ สวยนะครับลงตัวเลยนี่มาดูที่เด็ดของ รถดั้มโซนภาคอีสานครับ นี่ ทีเด็ดเลยนะมันจะเป็นท่อกรองเป็นสแตนเลสแบบนี้เลยนะครับขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นกรองแก้วนะครับนี่เลยครับแบบนี้เลยเป็นกรองแก้วสองลูกนะครับผมบอกเลยว่า รุ่นนี้เป่าฝุ่นนะครับน้อยมาก ปกติเราจะเป่า วิ่งตอนเช้าเป่าตอนเย็นเนาะแต่ถ้าเรามาใส่กรองตัวนี้นะครับเราจะวิ่ง1วัน2วันแล้วค่อยเป่าอีกทีนึงนะครับคือระบบการดูดนะครับ ปกติแล้วมันจะเข้าข้างหลังนะ เนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับปกติหม้อกรองเดิมมันจะเป็นสีดำอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็มันจะดูดเข้าตรงนี้นะครับทีนี้เขาก็จะเปลี่ยน ไปใส่กรองแก้วด้านบนนะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วการดูดนะครับการดูดฝุ่นนี่ผมบอกเลยว่า2-3 วันเป่าทีหนึ่งครับฝุ่นไม่ขึ้นแน่นอนครับนะครับ ปกติฝุ่นแล้วมันจะอยู่หลังเก๋งนะลมมันจะวนอยู่ข้างหลังนะครับตัวนี้เครื่อง 5 สูบคอมมันเร็วนะครับเป็น 7E ดูเครื่องดูเกียร์ครับ สวยๆเลยนะรถอู่สุนทรการช่างนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดเลยกำลังเป็นกระแสเลยสำหรับ รถอู่สุนทรการช่างนะครับนี่ก็คือเป็น safety ตัวนี้นะครับ สำหรับค้ำ ระบบ ดัมนะครับถ้าเกิดมัน เขาเรียกอะไรล่ะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ดัมยกไปแล้วไม่อยู่นะครับหรือเราจะเวลาเรา service นะครับในพวกช่วงล่างพวกนี้นะครับพวกปั๊มคลัตช์ปั๊มเบรกปั๊มปั่นยกดัมนะครับเราเอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะพับเก็บได้นะครับตัวนี้เขาจะยิงคานไป จากฝั่งนี้แล้วก็ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือเป็น safety คือดีมากนะครับเป็นเหล็ก แกนตันนะเป็นเหล็กตันนะนี่ กำลังเป็นกระแสเลยนะครับสำหรับอู่สุนทรการช่างนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับคันนี้ ยางนะครับกระทะล้อขอบ16นะครับยาง825คือหล่อนะ ที่นี่รถบรรทุกเยอะมากครับ โอลิฟนานๆทีก็มาถ่ายให้ FC ได้ชมกัน มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเป็นอัปแปะ โชคดีมีชัยครับสวยงามมากเลย ราวไฟ3ชั้น นะครับมี ไฟสปอตไลท์บนล่างแล้วก็ ไฟ เขาเรียกไฟอะไรไฟกิ๊กก๊อกนะครับอีกหนึ่งราวแล้วก็เป็นกระจกนาซานะครับทั้งสองฝั่งเลยสวยงามมากนะครับสมุ ถ้าเป็นหลังดำก็จะเป็นลาย ประเทศอะไรอังกฤษนะครับลายอังกฤษสวยงามมากตัวนี้สีฟ้าหวานแหววนะครับลูกค้ามหาสารคามรอรับได้เลยนะครับเหลือกันชนยื่นย้ำหมุดนะ คันนี้กันชนยังไม่ได้ใส่นะครับ รถสวยครับ ดูเต็มๆนะครับส่วนข้างในก็จะแปลงหน้าเป็นวิกเตอร์เหมือนกันนะครับ คือ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า หัวฮีโน่นะครับ ซีรีส์500เนี่ยแปลงเป็นได้หลายตัวมากนะครับเนี่ยอย่างดูคันนี้เลยนะครับ ถ้าคนมองนะครับก็ จะบอกว่าอันนี้มันเป็นหน้าโดเมเตอร์นะครับดูดีๆครับเป็นหน้าวิกเตอร์น้อยครับ นี่เขาแปลงมานะครับแก้มตรงเนี้ย เห็นไหม ไฟเลี้ยวตรงนี้มันจะ นูนๆหน่อยนะครับ สวยงาม อ่ะมากันต่อครับ ผมบอกเลยว่าแปลงหน้าเป็นวิกเตอร์นี่คือวิกเตอร์เล็กนะครับวิกเตอร์จิ๋วสวยงามมาก สีสันสดใสมากเลยนะครับสองคันนี้เป็นสีน้ำเงินกาบเพชรแล้วก็สีฟ้านะครับมีกาบเพชรนิดหน่อยนะครับของแต่งก็มี คิ้วนะครับแล้วก็ขอบกระจกนะครับแล้วก็เบ้ามือเปิดชุบโครเมียมนะครับ สวยงามท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝด3นะครับเดินเลททั้งเส้น นะ สวยงามระบบเบรกระบบอะไรนะครับเขาเก็บสับเรียบร้อยแล้วผมต้องย้ำนะครับว่าที่ผมพา FC มาชมนะครับเป็นรถ เก่านอกญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถเก่านอกญี่ปุ่นนะครับ นี่เขาจะมาอย่างนี้เลยเห็นไหม เป็นหัวลากคัสซีนะครับถ้าลูกค้าอยากได้ทรงแบบไหนแนวไหนเราก็ ติดต่อทางอู่ สุนทรการช่างมาได้นะครับหรือว่าโทร097นะครับ3437468นะครับ ก็ลองโทรมาถาม เจ้าของอู่เขาดูนะครับอ่ะตัดมาชมเจ้าสีฟ้าคันนี้ครับจากลูกค้ามหาสารคามนะครับถือว่า สั่งต่อได้แบบลงตัวมากนะครับ ทีเด็ดของทางอู่ผมก็พาชมไปแล้วนะครับ รายละเอียดอันนี้คร่าวๆนะถ้าทุกคน อยากดูภายในครับภายในเขาก็ ตอนนี้รอเก็บ นะครับ รอเก็บนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้า ฮีโน่ซีรีส์500คันนี้แปลงหน้าเป็นวิกเตอร์หรือว่า วิกเตอร์น้อยนั่นเองนะครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว รอกันชนยื่นย้ำหมดนะครับถัดมาดูคันนี้กันต่อครับ สวยๆหล่อๆพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับคือ2คันนี้ที่ผมถ่ายให้ FC ได้ชมกัน นะครับ มีลูกค้าสั่งจองเข้ามานะ ทางอู่สุนทรเขาจะทำตามลูกค้าสั่งนะครับต่อตามลูกค้าสั่งนะครับ ลาย หลังดำนะครับเป็น ลูฟี่แล้วก็ เป็นการ์ตูนจากจีนนะครับ2คัน โอ้สวยงามสวยงามนะครับ อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับท่านผู้ชมเพราะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ